งานมหกรรมฉลองครบรอบ สี่สิบสอง ปีไทยทีวีสีช่อง สาม เพราะรักจึงจัดให้กันดีกว่านะคะ ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าหนุ่มๆฟิตซ้อมกันอย่างเป็นอย่างดีเลยตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยเพิ่งจะมี ไอ้เจ้าตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ ไอ้ตัวเล็กบ้านเรานี่เอง
ใคร
ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กบ้านเราเนี่ยนี่ไง
รู้ นี่ไง
เพิ่งจะไปซ้อมวันแรกเขาซ้อมกันมาเป็นเดือนอิตานี่เพิ่งจะไปวันแรก
แล้วดูดิแทนที่จะไปซ้อมไปกินก่อน
ถูกต้องค่ะ ซ้อมสองนาทีมากินแล้ว กินแล้วทีมงานก็แซวบอกว่านี่ตกลงจะมาซ้อม หรือว่าจะมากินยืนยืนยืนกินที่โต๊ะจีนลิงจ๊ะ
นี่ไงเต็มโต๊ะเลย
เหมือนโต๊ะจีนลิงมะ
เหมือนเหมือนโต๊ะจีนลิง
เนี่ย ซ้อมก็ไม่ซ้อมไปก็ไม่ไปยังมากินของเขาอีกนะคะ เมื่อวานนี้ก็แซวกันนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราไปกันนี่นะคะเราอยากจะเห็นว่าทีมของผู้ชนะเวลาเขารับถ้วยเนี่ยเขาหน้าตาเป็นไง ทีมงานก็เลยไปขอร้องว่าช่วยทำท่าให้ดูหน่อยได้ไหม
อืม อ๋อ
อยากจะรู้ว่าตอนทีมน้ำเงินชนะเนี่ยเขาทำท่ายังไง
ยังไง
ไหนขอดูหน่อยสิคะว่าฝึกท่าดีใจตอนสีน้ำเงินได้รับถ้วยเนี่ยเขาทำท่ายังไงกัน
ขอเชิญสีน้ำเงินรับถ้วยครับ
พอหนูจับปุ๊บเนี่ย
จับปุ๊บต้องทำไง
หนูจะมองข้างบนก่อน
ครับ
แล้วมองลงไปข้างใน
ว่ามีอะไรไหม
แล้วตะโกนไปว่า มีใครอยู่ข้างในไหม
ตลกอีกตลก
เมื่อหนูได้ปุ๊บเนี่ยหนูจะจับก่อน
แล้ว
จับก่อนแล้วแบบว่าแบบแบบที่เขาทำกันเลย นี่อย่างเงี้ยฮะ
หันไปหาคนดูหันไปคนดู
ไปหาคนดูป้าบ
นี่ครับสีเงินเวลาดีใจได้ถ้วยครับ
แต่จริง
เขาจะได้ลงไหมเนี่ย
นี่ ลงเขาต้องได้ลงทุกคน
ไม่ตกลงไปซ้อมนี่ลงไปซ้อมป่ะหรือไปกินแล้วกลับ
แล้วก็
ไปซ้อมไปซ้อม
เปลี่ยนชุดกินแล้วกลับบ้าน
เขาบอก
เมื่อวานนี้
ซ้อมค่ะแต่ซ้อมนิดหน่อย
รีบกลับไปนอนเลยวันนี้ต้องไปซ้อมบอล
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูทีมสีขาวนิดนึงไหมคะ
เป็นยังไง
สีขาวค่ะสีขาวรับถ้วย
อย่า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 คือคือใครซ้อมก่อนนะไม่เคยได้เลยไม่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  มันเป็นลางมันเป็นลางไม่ลางเดี๋ยวผมไปรับที่จวนจริงไม่ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยไม่เอาไม่เอา เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาเฮ้ยไม่เอามันเป็นลาง ไปรับวันจริงโอ้โหใจหายแวบเลยเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้โห
เอาแป๊ะเขินเลยอ่ะตั้งนักข่าวเราเขินไปเลยน้องแป๊ะเขิน
น้องแป๊ะ
ทีไลน์นะ
มาก ก็เอาเป็นว่าติดตามกันนะคะ ว่าทีมไหนจะเป็นผู้ถือถือถ้วยวันนั้นนะคะ
วันอาทิตย์นี้
สิบเอ็ด มีนาคมนี้บ่ายสามโมงนะคะ
แล้วไปที่สนามนะฮะปีนี้มีรางวัลใหญ่มาก
ถูกต้อง